สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนเกษตรอินทรีย์สวนนี้จะเน้นปลูกแนวสลัดนะคะแล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยวิธีการทำของเขาก็คือเขาจะบำรุงด้วย EM ค่ะทุกคนแล้วก็ สารสกัดธรรมชาติจากไคโตซานพวก สารสกัดจากเปลือกหอยกุ้งเพราะว่าพวกนี้นะคะจะช่วยบำรุงให้ผักแข็งแรงโตไวสวยแล้วก็รสชาติดีด้วย EM ก็ช่วยปรับสภาพดินส่วนการเตรียมดินของที่นี่นะคะก็จะตากดินไว้ก่อนแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกแกลบนะคะหรือจะเป็นแกลบดำก็ได้ผสมเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็จะใช้ EM และไคโตซานรดค่ะทุกๆ 5-7 วันจะทำให้ผักโตไวแข็งแรงและรสชาติดีจ้าไปดูกันเลยน่ากินมากๆเลยเป็นสวนของคุณครูนะคะเก่งมากๆเลยใช้เวลาหลังเลิกเรียน
Butterhead ค่ะ
มาทำจ้า
เป็นสวนของคุณครูรุ่งนะคะ เป็นคุณครูแต่ว่าชอบปลูกเป็นชีวิตจิตใจเลย สวยมากเลยค่ะดู เป็นดอกกุหลาบปลูกแบบอินทรีย์นะทุกคนสั่งได้ อันนี้คือเหมือนจะโดนสั่งจองหมดแล้วนะคะ นี่ สีจริงมันสวยกว่าในรูปโอเค เนี่ยค่ะทุกคนกำลังงาม วันนี้เราจะใช้ EM กับไคโตซานนะคะ มาช่วยบำรุงนะ ตัวนี้ทำให้พืชผักต่างๆ แบบแข็งแรงต้านโรคไร้โรคด้วยนะคะ แล้วก็มีรสชาติดีหวาน รสชาติอร่อยนะคะ รับรองเลย นี่ ว้าวกะหล่ำปีกำลังจะห่อค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก หนึ่งบัวใช้อย่างละฝานะคะ รดทุกๆ5วันผักจะสวยงามไวมากเลยค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยน่ากิน นะ พวกตั๊กแตนอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไม่มากวนนะคะ ไม่มากวนผักเรา สวยมาก นี่ ปลูกเกือบทุกอย่าง ตัวนี้เป็นบรอกโคลีนะคะ นี่ คุณครูเขาก็จะใช้รด นะ ส่วนอันนี้เป็น มะเขือเทศค่ะ นี่ กำลังงามกำลังงาม มีกระเจี๊ยบ มะเขือเทศ อุ้ย อันนี้กำลังสวยเลย เนี่ยค่ะ ชอบปลูกจริง อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ มีเกือบทุกอย่าง ฝั่งนู้นเป็นข้าวโพดนะทุกคน ข้าวโพดหวานอร่อยมาก นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ผัก butterhead เล็กๆนะ นี่ ทางนี้ก็มีค่ะ สวยมากเลย ค่ะ ทุกคนก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับคนที่ชอบเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบปลอดภัย ผักมีรสชาติกรอบหวาน ก็สามารถใช้จุลินทรีย์ดีๆในการบำรุงช่วยได้ รับรองว่าดีจริงค่ะ ใช้แล้วเห็นผลนะคะ จึงมาบอกต่อ แค่นี้นะทุกคน สวัสดีจ้า นี่